ฝากไปถึงเอเย่นหลายๆคนที่กำลังค้า ที่กำลังจำหน่าย พี่บอกเลยครับว่าณเวลานี้ไม่คุ้มกับการที่คุณกำลังหลงผิดและกระทำความผิดอยู่เลิกได้ให้เลิกซะพี่เตือนด้วยความหวังดี และเตือนไปยังน้องๆที่เสพ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี พี่จอนนี่ทั่วประเทศและสวัสดีไปยังน้องๆเยาวชนทั่วประเทศที่อันเป็นที่รักของพี่จอนนี่ วันนี้พี่ออกมากล่าวมาพูดถึงความห่วงใยไปถึงน้องๆที่หลายๆคนกำลังหลงผิด ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ฝากไปถึงเอเย่นหลายๆคนที่กำลังค้า ที่กำลังจำหน่าย พี่บอกเลยครับว่าณเวลานี้ไม่คุ้มกับการที่คุณกำลังหลงผิดและกระทำความผิดอยู่เลิกได้ให้เลิกซะ มูลค่าทางการตลาดณเวลานี้มันลดลงเป็นจำนวนมากและ ตัวบทกฎหมายหากน้องเกมและถูกจับกุมได้มันก็ไม่คุ้มกับการที่น้องกำลังทำผิดอยู่ณเวลานี้ ยังมีอา